เดี๋ยวก็เป็นหนุ่มเดี๋ยวก็เป็นไอ้บ่หนุ่มอยู่แล้วก็ได้
เดี๋ยวก็ดุมเดี๋ยวก็เดดเดี๋ยวก็บ่เดดเดี๋ยว
ฮะ อะไรแม่
อะไร
ไข่
หนูมากินเลยนะลูก เดี๋ยวจะ อะไรจะ ซอยจูค่ะซอยจูกับลาบกินเป็นบ่น้อหนุ่มเมืองเดช เดี๋ยวซิมมึงกันนะกินข้าเขียงเนาะมันค่อยแซ่บ ทำโตโต อร่อย ผ้าขี้ริ้ว ขมๆอร่อย อร่อยอร่อยค่ะ โอ้ยอ่านกันเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ กะหลงมีกล่องโทรศัพท์อันเดียว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาไหมครับไปใส่อีก ไปใส่เจ้าอ่ะ โอ้ยนา อย่างโอ้ยน้ำ ไหลน้ำลายไหลครับมาจ้ะ อย่ากินให้เบิ่ง กะหลงอยากดังเนาะอุ้ยอย่าหยานเด้อ กินข้าวมึงสิเลยเนาะ ยำยวงยวงเอ้ย คือสิว่าเนาะค่ะเนาะมาเด้อซอยจุ อยากซอยจุอยากก้อยอยากลาบเนาะค่ะเนาะอันนี้คือผ้าขี้ริ้วค่ะ ผ้าขี้ริ้ว มาบักแพนบักใหญ่เลยเนาะ มาเด้อ FC ทั้งหลายผู้ใดสิมากับมากะหลง เลี้ยงราบเนาะค่ะเนาะ เนื้อได้มาก่อนละ2 โลเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเด้อ ตัวหนังสือกันน้อยหน่อยเนาะสวัสดีค่ะคุณเวนิส เวนิส Channel มาเนาะสวัสดีค่ะคุณน้องกันวันนี้เนาะค่ะน้องวันนี้สวัสดีคุณวันนี้สวัสดีน้องคุณเวนิสเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเวนิส บ่าวสุวรรณนะคะสวัสดีบ่าว <laughs> สวัสดีคุณเวนิสเนาะค่ะเนาะสวัสดีครับ แป๊บหนึ่งเด้อเบิ่งหมอกัน โสคนอันยังอ่ะ
ไปแทนไปแทน
เอาตัวแทนมาแล้วจ้าตัวแทนมาแล้ว
อ่านให้เขาเนี่ย
ผู้ใดนอเดี๋ยวตาขยี้ก่อน <laughs> ว่างันขับอันรถมายังเด่น
สวัสดีครับ
แย่งตา เอาจัดไปครับพี่ขอไปยังวะขอไปนอนอยู่
นอนอยู่เถียงนา
โอ้ยคือสิไปนอนอยู่เถียงนามีเถียงนาอยู่เต้
มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ เขาบอกว่ามืดตึ๊บ
เถียงนา เถียงนาน้อยวะเถียงนาน้อย
หลายเด้อ
โอ้ล้างมือยังเนี่ยล้างมือยัง
ว่ามีต้มเนี่ยโต
ทำไมไม่ บ่เป็นหยังโต
ลาบกับแม่สิลาบอุ้ยห้องเรื่องมันนั้นมาใส่บ่ต้องเฮ็ดซุปก็ได้ดอกนะเนาะ เขาหั่นไอ้หนูหั่นใหม่เลยเดี๋ยวนี้ใส่หม้อนี่ กินลาบซุปให้เขากินกัน อุ้ยเบิ่มบ่กินเด้อเบิ่งคน
ตัวอย่าไปเกิด
เออ คนกันกินน้ำบ่ได้
ยาก
โอ้โห
หนูกินเป็นไหม
อุ้ยห่อน
เอาหมูดินว่าหมู
หนูกิน เออหนูกินเป็นไหมลูก
ดิ้นดิ้นสิ้นดิ้นมาเด้
เดี๋ยวหนูมันให้มันสุกก่อน
กินแต่ดิบดิบ
อ
มาหนูมาหนูกินไม่เป็นลูก
มาค่ะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
นี่หนูมากินนี่
แม่ผัดอันนี้ด้วย
หนูมากินนี่หนูมานี่
เอากินไหมเนี่ย สักคำ
ร้อนอยู่นะลูก
ผัดอันนี้
กินเป็นหรือเปล่าเนาะหมีภู
แล้ว
ยังขี่ทรายอยู่
ของตัวขึ้นไปนั่นไล่บ่นั่น
บ่ได้ไล่
ตีคือบ่กดไปกดแม่
แม่มีน้ำไหมอ่ะ
มันอยู่นี่วะ หืม
เหมือนน้ำอ่ะ
น้ำอยู่ข้างนอกกระติกข้างนอกไป
เดินไปเอาไปหอม
เดินไป ให้เขาหมีภูยกมาก็ได้เพราะว่าอยู่ข้างหน้ายุงมันเยอะ
เดี๋ยวให้นี่ก่อน ขี่ทรายเด้อ
เอาตีว่าไป
ขี่ทรายอีหลี แต่ว่าจับปากกาจับหยังเนี่ยขี่ขวาอยู่ แต่ว่ามือนะขี้ซ้าย
ตัวกินแบบไหน
เฮ้าน่ะง่ายๆกินอะไรก็ได้
เออ ตัวคือเห็ดเป็นตะเคียงเนี่ยเพื่อน
เฮ็ดหยัง
มันใส่ดิมันใส่แห้ง
อ่ะ
เอาขี่ซ้า
หนู
ย
กระติกน้ำที่ลูกกระติกน้ำเข้ามาหมีภู
เอา อ่ะเอาไปด้วย
เอาขี่ซ้าย
น้องเราออกมาแล้ว
มาดูจุจุ
แม่ของหอมอ่ะ
จุจุอะไรหอม
เอาหอมไปไหนแล้วอ่ะ
อะไร
ไม่ใช่
เดี๋ยวหั่นใหม่
ฟองแม่
มาที่ใหม่เด้อ
พอแล้ว
ตั้งไว้นี่ลูก เก่งเก่งเบิ่งคน
มีทั้งผ่าขี้ริ้ว
นี่เนี่ยดีๆก็กินกับบ่กินอยากกินน้ำลายขี้ริ้ว
เออ ของดีๆว่ากิน
เออ กำลังลาบสุกจ้า ลาบสุกน้ำ
ลาบสุกไอ้นี่ เฮ็ดแล้วมันบ่สุก
นี่เดี๋ยวเฮ็ดแล้ว
บ่ ซอยใช่ไหม
แม่พรุ่งนี้ไม่อยากไปเลยอ่ะ
อยากกินอะไรก็ทำเลย
ไปไหน
ไปวัดอ่ะ
วัดไหน อันนี้บ่ได้เป็นวัดเด้เพิ่นอยู่กับบ้าน
เจ๊
มันอยู่ไกล
เขาเอาพริกป่นออกอีก
หืม
หนูกินไหมลูก เอิ้นเพิ่นแน่ค่ะเพิ่นอยากน้ำ
มาเด้อ
พ่อใหญ่เว้นหนุ่ยแล้วว่านะโอ้ยยันไล่แตกคนนะวะ
เดี๋ยวกินเพื่อ <laughs> เพิ่นไปไสกันเบิดล่ะพ่อเห็นหน้าเฮาเพิ่นย้านเลย โทรศัพท์เฮามันเป็น ไอ้นี่ไหมเหรอโต
เป็นแบบไม่เตี๋ยเพื่อน
มัน
ครบแล้วเตี๋ย เอาตกคือบ้านให้เขาหอมกิน
เนี่ย นี่อัน
กินหิวเขาหิวน้ำต้องที่ข้าว
เพื่อกินขนมมาน้ำทาง
ใคร
คุณ ผู้ลางคนป้อนขนมมาแหน่ บ่อันนี้ได้โต เอาอันบ่เอากระดาษออกแม่เอากระดาษมายัดปากเฮาแหม่โอ
เออ้
ยจังซี่ก็ป้อนเป็นเนาะซั่นดอก ขับรถแบบนี้บ่เอาดอกซั่นดอก เฮาไปไสเฮาบ่เคยสบายใจบ่มีขับให้เฮาขี่จักเที่ย
เพื่อนทานหอมเห็นเขาจากข้าวเลย หอมเปรย์น้ำเด้อ
หั่นหอมหั่นหอม ขอหอมได้บ่ ขอหอมก่อนนะ
น้ำอร่อยมากเลย
เดี๋ยวละมีดหอมเอามีดมาเนี่ยหอม
มีดอยู่ไหน
เอาดิ
มีดมีดอยู่ไหนมีด พ่อคุยขี้โม้ยัง
ขี้โม้อยู่
ขี้โม้เสร็จยัง
ยังไม่มีวันเสร็จ
ว่าจะลิงหลับเหรอโต มันเรื่องเมา ทั้งหลงทางทั้งจอดตลอดทางโต
น้องหมีภูบอกว่าน้องหมีภูอยากกินมาม่า
กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว ตัวลาบกินบ่ล่ะ
ฮะ
ตัวลาบบ่
ลาบยัง
ตัวสิลาบนี่ตัวสิจ้อยตัว
ได้เบิดตัวสิกินยังบัดนี้
ไม่กิน
โต เฮ็ดหลายหลายมันกินบ่เบิด ทำหลายอย่างมันจะกินไม่หมด
เวนวีดมาด้วยจ้า
เราไปใส่ละโบเราไปหานอนเถียงนา
ยินแต่เสียง เสียงหน้าอย่างเราอยู่เมืองนอก
อยู่ เราอยู่ ไต้หวัน
มาซุ่มแซวกันจ้า
นี่ว่ะตัวก็ตั้งไว้หันมานี่ไฟตัวก็เสียบไว้เลยตัวบ่ต้องเปิดไฟมื้อนี้จักอย่าง ไฟมันแจ้ง
มื้อนั้นเขาเปิดไว้
อืม
บัดนี้เขาลืมปิดเสียง
อืม
ลูกเราพาผู้สาว
เด้
มีคนมาแซวยังมาแซว
บ่
เฮ็ดหยังกับบ่พากันปิดเสียงเนาะพะนะ
อืม ตัวลบชิปไปนี่เนี่ย
บ่ลบแล้วสร้าง